จะมาทำเมนูข้าวต้มสูตรเด็ด ง่ายๆ คือง่ายมาก
ข้าวต้มแยกน้ำ
ข้าวต้มแยกน้ำ อันนี้เราก็จะเอาน้ำใส่กระดูกหมูลงไปเลย ไม่ต้องรอน้ำเดือด เอาใส่อย่างนี้ไปก่อน แล้วเดี๋ยวค่อยไปตั้งทีเดียวใช่ไหมแม่
อืม
นี่แม่บอกว่ามันจะเพิ่มความหวานให้กับน้ำ แล้วก็ล้างกระดูกให้สะอาด แล้วก็เดี๋ยวเรารอไฟก่อน เดี๋ยวรอไฟก่อน
รอให้ถ่านมันติดก่อน
เป็นวัตถุดิบทั้งหมดคือซี่โครงหมู มีหมูสับ แล้วก็กระเทียมเจียว แล้วก็ ผักขึ้นช่าย อันนี้ก็ คือ
มันใจรักเลย
เคร รื่องทั้งหมดที่เราเตรียมไว้ง่ายๆเลย กระเทียมเจียวเราเพิ่งเจียวเมื่อกี้เลย ส่วนใครอยากรู้ว่ากระเทียมเจียวทำยังไง เราได้ทำคลิปไปแล้ว ชื่อคลิปก็กระเทียมเจียวเคี่ยวยังไงให้สวยน่าทานของครัวบ้านแม่ ยังไงก็ไปลองหาดูจะได้กระเทียมเจียวสวยๆแบบนี้เลย นี่ อันนี้เราก็ คือแม่ทำใช่ไหมเสร็จแล้วเราก็เคยถ่ายคลิปไว้เวลาที่เราจะทำเราก็ไปเปิดคลิปดู อันนี้เป็นครั้งแรกเหมือนกันหน้าตา ใช้ได้แสดงว่าถ้าเราทำได้ทุกคนก็ทำได้ ยังไงก็ลองดูนะจ๊ะ นี่ ไฟของเราได้แล้ว ไฟเริ่มถ่านเริ่มร้อนละเราก็ตั้งหม้อไว้ เดี๋ยวรอน้ำเดือด เรามาดูขั้นตอนต่อไป พอน้ำเริ่มจะเดือดเราก็จะ ใส่ขนมซุปก้อนลงไปก้อนหนึ่ง นี่
ไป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 
จะ เอามาปั้นเป็นก้อนเล็กๆ เวลากิน แม่ว่ามันง่ายดี
จะได้กินหมูก้อนตัว
ก็จะได้หน้าตาประมาณนี้ น่ากินเชียว พอน้ำ
เพื่อบ่ให้มันติดกันบ่ได้
เดือดแม่ก็เขาจะเอาน้ำร้อนๆเนี่ย เอาไปใส่ในหมู
ราดหมู
ราดหมูก่อน
ไม่ให้หมูมันติดกันเป็นก้อน เนี่ย
แล้วค่อยใส่ลงไป
มันก็ไม่ติดกันเห็นไหม
ส่วนการปรุงรสเนี่ยก็ ถ้าสมมุติว่าคนชอบหวานเนี่ยจะใส่น้ำตาลกรวดลงไปนิดนึงก็ได้ แต่ถ้าไม่ชอบหวานก็ไม่ต้องใส่ลงไป
ปรุงเหมือนกับอันน้ำก๋วยเตี๋ยวอ่ะ
นี่ก็ ใกล้จะได้แล้วเดี๋ยวรอหมูสับสุกก่อน ก็ใส่เกลือลงไปปรุงรส
นี่ก็เป็น
แล้วก็มีน้ำมันหอย ใส่ลงไปนิดหน่อย จะหมดแล้วมั้งน่ะ
บอกไม่ถึง
<laughs> ใส่ลงไป การปรุงรสเนี่ยต้องบอกไว้ก่อนว่าแล้วแต่ชอบใส่ทีละน้อยเพื่อที่ว่าถ้ามันยังไม่ได้รสเนี่ยเรายังเติมได้แต่ถ้าใส่เยอะเกินไปเนี่ยมันจะออกไม่ได้ละ อันก็ปรุงรสตามชอบ ชอบความเข้มข้นแบบไหน อันนี้เราก็จะต้มไปเรื่อยๆ จนกว่ากระดูกจะเปื่อย กลิ่นหอมแล้วเริ่มหอมมาแล้ว เป็นวิธี ทานข้าวต้มของเราสูตรง่ายๆนี่ตักข้าวสวยมา
ข้าวต้มแยกน้ำ
ข้าวต้มแยกน้ำ นี่ ตักข้าวสวยมาเท่าที่จะกิน เอายัง เอาแล้วแค่นี้ เสร็จแล้วก็ตักน้ำซุปที่เราต้มเมื่อกี้ใช่ไหมเราก็ตักราดลงไปในข้าวเลยอยากได้น้ำเยอะแค่ไหน อันนี้ก็ตักตามใจชอบเลย อันนี้ก็ ตัก ข้าวต้มใส่ถ้วยแล้วเดี๋ยวไปใส่ผักกับหอมเจียว เราก็
มาย่าง
มา ใส่ซีอิ๊วขาว
เท่าที่เราจะกินนะ
เท่าที่เราจะกินแล้วก็ พริกไทย แล้วก็ ผัก กระเทียมเจียว
ขังอยู่ปะ
เอากระเทียมเจียวมา เทียมเจียวลงไป
พอแล้ว
คนดิ เราก็จะ ได้ข้าวต้มที่ หน้าตาดีแล้วก็อร่อยด้วย
ขันเนาะขันเช่า เฮ้ย
นี่ เป็นไงล่ะ ดู ข้าวต้ม สูตรลัดสูตรเด็ดของเรา หน้าตาดีเชียว
ถูกขโมย
ใครอยากลองทำก็ลองทำดูนะสูตรแบบง่ายๆ ขั้นตอนแบบง่ายนิดเดียวแต่อร่อยเลย ยังไงก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับ